สวัสดีจ้า เอาดอกไม้มาให้เบิ่งจ้ะมื้อนี้ โอ้ย ดอกไม้คืองามแท้ อันนี้มันสิเป็นดอก daffodil น้อยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้มันสิเป็นแบบน้อยจ้ะ โอ้ย ต้นไม้ข่อยก็แตกหน่อแล้ว เบิ่งแหน่ ขอโทษขออภัยเสียงรถด้วยจ้ะนี่ ต้นหมากพลัมด้วยจ้ะนี่ ดอกไม้ข่อยสีงามงาม ข่อยเอามาให้เบิ่งจ้ะ นี่ดอกไม้ข่อย อันนี้ก็ daffodil แบบที่ว่ามันเป็นซ้อนกันนะเนาะจ้ะเนาะ นี่นะ งามบ่จ้ะ แต่ชอบสีเหลืองอะจ้ะ มันก็เลย อีหยังก็งามหมดแล้ววะ ที่ว่าเป็นสีเหลืองอะเนาะ ดอกน้อยๆ งามๆ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่เด้อจ้ะเด้อ เบิ่งแหน่ เอาดอกไม้มาให้เบิ่ง ฝนก็ตก โอ้ย เบิ่งแหน่ เป็นตากินแซ่บเนาะ เอาไปจ้ำแจ่วได้บ่นี่